ความตกลงด้านการลงทุนของอาเซียนหรือ ACIA ลงนามโดยรัฐมนตรีเศรษฐกิจ 10 ประเทศ เมื่อการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 14 ที่หัวหินเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ซึ่ง ACIA คือการปรับปรุงความตกลงเขตการลงทุนของอาเซียน ผนวกกับความตกลงส่งเสริมคุ้มครองการลงทุน ความตกลงของ ACIA ประกอบด้วย 4 หลักใหญ่ คือ 1. การเปิดเสรีการลงทุน 2. การให้ความคุ้มครองการลงทุน 3. การส่งเสริมการลงทุน และ 4. การอำนวยความสะดวกด้านการลงทุน ซึ่ง ACIA ครอบคลุมการเปิดเสรีการลงทุนในธุรกิจ 5 สาขาหลัก ได้แก่ การเกษตร ประมง ป่าไม้ เหมืองแร่ อุตสาหกรรมการผลิต และกิจการการบริการที่เกี่ยวเนื่องกับ 5 สาขา เพื่อรองรับการรับช่วงการผลิตหรือซับคอนแทรค โดย ACIA จะครอบคลุมทั้งการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และการลงทุนในหลักทรัพย์ เพื่อเป็นการรองรับการขยายตัวและกระแสการลงทุนในหลักทรัพย์ในยุคปัจจุบัน
สาระสำคัญของ ACIA นะคะ ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากความ ตกลงฉบับนี้ก็คือ นักลงทุนอาเซียนนะคะ แล้วก็นักลงทุนต่างชาติที่มีกิจการอยู่ในอาเซียนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการขยายการลงทุนในอาเซียน ประเทศอื่นอีกนะคะ การเปิดเสรีการลงทุนภายใต้ ACIA นะคะ การเปิดเสรีนะคะก็จะหมายถึงการปฏิบัติและการให้สิทธิ์นักลงทุนอาเซียนนะคะ เท่ากับนักลงทุนไทย ซึ่งแต่ละประเทศสามารถเลือกเปิดเสรีสาขาต่างๆ ได้ตามความสมัครใจนะคะ เมื่อ ตนพร้อมนะคะ โดยให้ทยอยเปิดเสรีไปเรื่อยจนถึงปี 2558 นะคะและการเปิดเสรีนะคะ ก็ยังหมายถึงการผ่อนปลนหรือการยกเลิกข้อจำกัดที่เป็นอุปสรรคนะคะ ต่อการลงทุนที่เคยผูกพันไว้ในความตกลงนะคะของ AIA เดิมนะคะ การเปิดเสรีการลงทุนนะคะ ภายใต้ ACIA นะคะ ประเทศสมาชิกนะคะ สามารถสงวนสาขาที่ยังไม่พร้อมเปิดเสรี รวมทั้งมาตรการที่เป็นเงื่อนไขในการลงทุนต่างๆ ได้นะคะ โดยระบุไว้ในรายการ ข้อสงวนนะคะ ซึ่งมีกำหนดให้ประเทศที่มีสมาชิกส่งรายการนะคะ ข้อสงวนภายใน 6 เดือนหลังลงนามความตกลง ACIA นะคะ การคุ้มครองนะคะการลงทุนนะคะภายใต้ ACIA นะคะ เพื่อเป็นหลักประกันให้นักลงทุนมั่นใจว่าจะได้รับความคุ้มครองอย่างยุติธรรมนะคะ และพอเพียง เช่น มีการชดเชยค่าเสียหายกรณียึดทรัพย์เวนคืน หรือเกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะคะ นักลงทุนนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายเงินลงทุนได้โดยเสรีนะคะ หรือหากรัฐบาลทำพันธกรณี และก่อให้เกิดความเสียหายต่อการลงทุน นักลงทุนก็สามารถฟ้องรัฐภายใต้กระบวนการระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ การส่งเสริมการลงทุนนะคะ ภายใต้ ACIA นะคะ ก็1นะคะ ก็สนับสนุนการเติบโตและการพัฒนาผู้ประกอบการรายย่อยและรายใหญ่ของอาเซียนนะคะ 2นะคะ ขยายเครือข่ายการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมระหว่างผู้ประกอบการอาเซียน 10 ประเทศนะคะ 3นะคะ กิจกรรมการส่งเสริมการลงทุน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเครือข่ายการผลิตระดับภูมิภาคนะคะ 4นะคะ การจัดกิจกรรมสัมมนาเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโอกาสในการลงทุนและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของสมาชิกอาเซียนนะคะ ทั้ง 10 ประเทศในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนนะคะ
การอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนภายใต้เอเชีย ปรับปรุงกระบวนการยื่นข้อตกลงและการให้อนุญาตได้ง่ายขึ้น เผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายกฎระเบียบตลอด จนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน จัดศูนย์ One Stop เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักลงทุน พัฒนาฐานข้อมูลด้านการลงทุนให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จัดประชุมกับภาคเอกชนให้ในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับการลงทุน ผลที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์หรือผลกระทบ เชิงรับ การรองรับเงินลงทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากเอเชียด้วยกันเองและต่างชาติ การจ้างงานที่มากขึ้น การถ่ายทอดเทคโนโลยี การพัฒนาคุณภาพของแรงงาน การพัฒนาโครงข่าย สาธารณอุปโภค เชิงรุก เปิดโอกาสให้นักธุรกิจไทยเข้ามาลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีหลักประกันที่มั่นคงมากขึ้น เสริมสร้างให้ภูมิภาคเอเชีย เป็นฐานรับรองงานลงทุนที่ครบวงจรมากขึ้น ผลกระทบ การแข่งขันที่สูงขึ้นทั้งด้านการลงทุนทั้งในประเทศและระดับอาเซียน รัฐมีหน่วยงานที่ส่งเสริมและสนับสนุนภาคเอกชนน่าจะช่วยบรรเทาผลกระทบต่อนักลงทุนในไทย และสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ แนวทางการเปิดเสรีของประเทศไทย ได้แก่ ต้องคำนึงถึงพันธกรณีที่ไทยเคยผูกพันภายใต้ ความตกลง AIA เดิมเพื่อไม่ให้ถูกฟ้องโดยประเทศสมาชิกอาเซียน สงวนสาขาที่ไทยยังไม่พร้อมเปิดเสรี โดยใช้พรบการประกอบธุรกิจของต่างด้าวเป็นหลักประกอบกฎหมายเฉพาะอื่นๆ เพื่อลดผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยให้มากที่สุด
ข้อสงวนรายสาขา การผ่อนปรนสัดส่วนการถือหุ้นของนักธุรกิจอาเซียนในสาขาเหมืองแร่จากเดิม 49% เป็นสูงสุด 60% แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดอื่น ๆ เหมือนที่ไทยให้ออสเตรเลียเนื่องจากเป็นสาขาที่ไทยยังขาดศักยภาพ สงวนสาขาตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเป็นหลัก เช่น การทำนาทำไร่ทำสวน การเลี้ยงสัตว์ การทำป่าไม้จากป่าธรรมชาติ และการทำประมงในน่านน้ำไทย เป็นต้น ตามพันธกรณีที่อยู่ภายใต้การตกลง AIA เดิมไทยผูกพันไว้ว่าภายในปี 2553 จะเปิดเสรีการลงทุนใน 3 สาขาดังต่อไปนี้ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำป่าไม้จากป่าปลูก การเพาะขยายหรือการปรับปรุงพันธุ์พืช ภายใต้ AIA ไทยสงวน 3 สาขาดังกล่าว ไม่ให้นักลงทุนอาเซียนถือหุ้นข้างมาก หากต้องการลงทุนตั้งแต่ 50% ขึ้นไป ต้องขออนุญาตจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ และต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนด อย่างไรก็ดีขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลและความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพิจารณาแนวทางในการผ่อนปรนเงื่อนไขใน 3 สาขาดังกล่าวว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ข้อสงวนรายมาตรา ตัวอย่างบางส่วน 1. ให้ไทยสามารถทำกำหนดเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนได้ เช่น การถือครองที่ดิน การกำหนดสัดส่วนผู้บริหารต่างชาติ เป็นต้น 2. ให้ไทยสามารถกำหนดมาตรการที่เกี่ยวกับกิจการภาครัฐภาควิสาหกิจได้ 3. ให้ไทยสามารถออกมาตราช่วยเหลือสนับสนุน SME ไทยได้ 4. ให้ไทยสามารถออกมาตราที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ สรุป ไทยไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมในกรอบความร่วมมือต่างๆ ได้ในการจัดทำความตกลงต่างๆ ภาครัฐมุ่งหวังที่จะก่อให้เกิดผลในเชิงบวกมากที่สุด และพยายามก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบให้น้อยที่สุด สิ่งสำคัญสำหรับการประกอบการคือ การเร่งเสริมสร้างความแข็งแกร่งและพัฒนาขีดความสามารถของตนเองให้พร้อมแข่งขันในตลาดโลก และพยายามใช้ความตกลงต่างๆ เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด